ในข้อ 9 นะครับ เขาบอกว่า A เป็นค่าประมาณเต็มร้อยของจำนวนนี้ เต็มร้อยก็ต้องดูหลักสิบ หลักสิบเป็นเลข2เพราะฉะนั้นปัดลง ข้างหลังก็จะกลายเป็น 00 ก็ 38700 ครับ ค่าประมาณเต็มร้อยของ A อยู่นี่แล้วนะ โอเค B เป็นค่าประมาณเต็มพันของจำนวนนี้ เต็มพันก็ต้องดูหลักร้อย 5 นั้นปัดขึ้นแล้วครับ จาก 8,533 ก็กลายเป็น 9,000 นะก็กลายเป็น 9,000 แล้ว 429000 ไปครับ C เป็นค่าประมาณเต็ม 10 เต็ม 10 ต้องดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 5 หลักหน่วยเป็น 5 ก็ปัดขึ้นดินะจาก 65 ก็ต้องเป็น 70นะ5770 ต่อไปนะครับ D เป็นค่าประมาณเต็มพันของตัวนี้ครับ เต็มพันต้องดูหลักร้อยครับ หลักร้อยเป็นเลข 9 9 ก็ต้องปัดขึ้น ข้างหน้า 69 ก็ต้องกลายเป็น 70 ใช่ป่ะ ข้างหน้าจาก 69 ปัดขึ้นก็เป็น 70 ใช่ไหมครับ แล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็น 000 ไป 70 แล้วก็ 000 ก็ 70,000 ค่า D นะครับ E เป็นค่าประมาณเต็ม 10 ครับ ตัวเนี้ยมันลงหลักมันลง 10 อยู่แล้วไงครับ ค่าประมาณเต็ม 10 ก็คือตัวมันเองเลย 98740 นะครับเขาบอกว่าให้หาผลบวกเลขโดดของผลลัพธ์ A บวก B บวก C บวก D บวก E เนี่ยครูก็เอา A B C D E เอาค่าเหล่านี้บวกเข้าด้วยกันครับ บวกกันออกมามันได้ตัวนี้ครับ ตอนไปคิดผลบวกเลขโดดก็เลยเป็น 6 บวก 4 บวก 2 บวก 2 บวก 1 บวก 0 ครับ 10 กับอีก 5 ก็ 15 ข้อนี้ก็เลยตอบ 15 ครับ